สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to Shin Emily Channel นะคะ ตอนนี้ชินกำลังจะไปดูรถค่ะทุกคน เพราะว่าหลายวันที่แล้วนะคะ ชินไปทำการสอบใบขับขี่มาแล้ว แล้วก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เลยถึงขั้นตอนที่ว่าเราต้องมีรถขับแล้ว การจะสอบใบขับขี่ที่นี่นะทุกคน มันจะไม่เหมือนเมืองไทยเว้ย คือพอเราไปสอบข้อเขียนปุ๊บ เราจะได้ใบขับขี่ที่เป็นตัว L ก็คือเป็น Learner Permit มานะคะ คนที่ถือ Learner Permit เนี่ยสามารถขับรถได้ แต่ว่าจะต้องมีคนที่ถือใบขับขี่แบบ full license เนี่ยนั่งไปด้วยทุกครั้ง เราไม่สามารถขับเองด้วยตัวเราเองแบบไปคนเดียวได้อะแล้วเราก็ต้องแบบขับไปจนกว่าจะแข็งนะคะ แล้วเราถึงจะไปสอบขับอีกทีหนึ่งพอไปสอบขับเนี่ย พอเราผ่านการสอบขับแล้ว เราก็จะได้ใบขับขี่ที่เป็นตัว P ก่อนนะ ยังไม่ full license นะ ก็จะเป็น red P นะ ถ้าจำไม่ผิด P ตัวแดงเนี่ยก็คือเราก็ขับไปไหนมาไหนเองได้ แต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดอย่างเช่นว่าถ้าคุณถือ P แดงเนี่ย คุณไม่สามารถที่จะขับรถโดยมีแอลกอฮอล์ในเลือดได้ คือไม่สามารถแบบดื่มได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ความเร็วของรถเนี่ยต้องห้ามเกินกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือแล้วแต่แต่ละรัฐนะคะ ก็จะไม่เหมือนกัน อย่างที่นี่ก็จะเป็นแบบ100กิโลเมตรเนี่ยคือห้ามขับเกิน100เพราะเขาก็จะถือว่าเรายังเป็นแบบคนใหม่อ่ะยังขับรถไม่แข็งอะไรอย่างงี้นะคะ จนกว่าเราจะได้ full license นั่นแหละ คือก่อนหน้านี้ชินไม่มีรถ เพราะว่าบ้านที่ชินอยู่มันอยู่ในเมือง แล้วมันอยู่ใกล้สถานีรถไฟ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องมีรถนะคะ แล้วก็เหมือนที่จอดรถอ่ะ มันมีแค่แบบ car park เดียวอ่ะ คือถ้าเราจะมีรถของเราอ่ะ ชินต้องไปจอดตรงถนนแล้ว เราไปจอดรถตรงถนนนะบางทีมันก็จะมีความเสี่ยงที่รถเราจะโดนทุบหรือโดนขโมยของนะคะ เราก็เลยเลือกที่จะว่าไม่มีรถดีกว่า แต่ทีเนี้ยพอเราย้ายมาบ้านหลังใหม่แล้วอ่ะ บ้านหลังใหม่มันค่อนข้างจะไกล มันการเดินทางมันไม่ค่อยสะดวก แล้วสามีก็ต้องทำงาน ชินเองก็ต้องไปทำงาน เราก็เลยตัดสินใจว่ามันคงถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องมีรถเป็นของตัวเอง เหตุผลหลักอีกเหตุผลหนึ่งคือตอนนั้นชินไปเอาทุเรียนมาขายเว้ย แล้วทีเนี้ยรถมันเหม็นมาก ผัวก็เลยบ่น <laughs> ผัวเลยบอกว่าถ้าจะขายทุเรียนอีกอ่ะก็ไปซื้อรถเป็นของตัวเองเลยนะ ห้ามเอาทุเรียนมาขึ้นรถฉันเพราะรถเหม็นมาก ชินก็เลยบอกว่าได้ <laughs> ฉันจะไปทำใบขับขี่ ฉันจะต้องมีรถของตัวเองนะคะ เราก็เลยนั่นแหละไปสอบแล้วก็ผ่านแล้วก็ตอนนี้ก็จะไปดูรถแล้วเย้จริงๆอ่ะก็อยากจะทำคอนเทนต์นะว่าแบบสามีเซอร์ไพรส์ซื้อรถให้ แต่ว่าคิดไปคิดมาไม่เอาดีกว่า เพราะว่ารถเราเองนะคะ เราขับเราก็อยากเลือก อยากได้คันที่เราชอบเนาะไม่จำเป็นต้องแบบเลิศหรูก็ได้เอาคันแบบถูกๆโง่ๆกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกก็ได้ขอแค่มันแบบ Reliable อ่ะ เออ แบบค่าซ่อมไม่แพง ค่าบำรุงรักษาไม่แพงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า เราเป็นมือใหม่ ถ้าเราขับไปแบบเฉี่ยวไปชนเงี้ย มันก็จะได้ไม่ค่อยเสียดายเนาะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยววันนี้ชินจะพาทุกคนไปดูรถนะคะ ก็จะไปดูกันว่ารถที่เนี่ยบางทีแบบราคาถูกมาก แล้วอาจจะได้คันแบบใหม่ๆดีๆเลยก็ได้
Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow.
อยากได้คันนี้นะคะ
Who cares where we gotta be?
<laughs> มีแต่รถ ใหม่ๆ
You know you'll have a good time wherever you're with me.
อยาก ได้รถเก่าๆทำไม ไม่มีวะ
Let's take it.
ตอนนี้ก็มารอรับรถนะคะ คือรถที่เราจะเอาเนี่ย เราเพิ่งลองขับเป็นคันที่2เอง คือจริงๆอ่ะ อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ชินมีแผนที่จะไปลองขับหลายคันมากเว้ย แต่พอเรามาขับคันนี้แล้วสามีบอก เออ ถ้ายูชอบยูก็เอาเลยอะไรเงี้ย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปดูคันอื่น <laughs> เป็นการซื้อรถที่ไม่คิดหน้าคิดหลังนะคะ คือก็ เออ เอาก็เอา แล้วเราก็งงว่าแบบ เอากูได้รถแล้วหรออะไรอย่างงี้ เราก็ ทำ เรื่องนะคะ ทำเรื่องไฟแนนซ์ เราก็ทำเรื่องไฟแนนซ์ เขาก็จะเช็คประวัติเรา แล้วเราก็เซ็นเอกสาร วันนี้เราก็มารับรถนะคะ เดี๋ยวชินจะพาไปดูว่าชินได้รถอะไรเนาะ และรถของเราก็อยู่ด้านหลังนี้นะคะ เย้ ไหน คือสวิฟนะคะ รถน้อยๆของเรานั่นเองโอ้ย รถคันแรกของดิฉัน หลังจากที่เราได้รถแล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือเราต้องหาซื้อ L plate มาติด L plate ก็คือมันจะเป็นป้ายที่บอกว่าชินน่ะได้ ใบขับขี่แบบ learner นะคะ ก็คือเราจะติดไว้หลังรถ เพื่อให้คนที่เขาขับไปขับมาเขาจะรู้ว่าเราเป็นมือใหม่ แล้วก็เวลาตำรวจตรวจ เราก็ต้องติดไว้นะ ไม่งั้นมันจะผิดกฎหมายนะคะ นี่เราก็ขับรถมาที่บ้าน คุณนายออยนะคะ คุณนายออยคือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพอะ มาบ้านคนอื่นก็ทำตัว ตามสบายเหมือนเป็นบ้านตัวเองนะคะ เปิดเลยวะ นี่ เออ เปิดเองเลย เจ้าของบ้านไม่อยู่ก็เปิดเข้ามาไปดูนะคะ คุณยายออยจะพาไหว้แม่ย่านางรถ เราก็เลยมาดูบ้านนาง อยู่ไหนล่ะ อยู่ไสล่ะ โอ้ยมีใครอยู่ไหมนี่บ้านหลังนี้นี่ เอ้า บ้านไม่มีคนอยู่ขโมยของนะนี่ <laughs> I don't know.
ห่วย บ้านไม่มีคนอยู่ป่ะนี่ ฮัลโหล สวัสดีค่ะอุ้ยเอามาออกก็นี่นะคะ เจ๊ออย เจ๊ออยเพิร์ดอุ้ยแต่งหน้าสวยวันนี้
มันไม่ได้แต่งค่ะ
อาเต
<laughs>
ทำการไหว้แม่ย่านางรถนะคะ เออไม่เคยไหว้เหมือนกัน
เอามาเร็วๆ
เดี๋ยวคุณยายออยจะพาไหว้มามามา
เอาเดี๋ยวรับถูกไปแต่ปักถูกเด้อดอกไม้อะไรมีดอกไม้ มีเสียบดอกไม้ไปใส่แบบ บางหลังบอกเขาออกแบบเสียบดอกไม้ให้ได้เด้อ โอ้ เอาบ่ยังไหวก่อนเอาตัวเสียบก่อน
เอาจังไหนเอาจืดจืด เอา มันจืดจืด
ลม
ลมลม เจ้าคือออกอย่างไรแถมมาดิดูสิให้
เดี๋ยวเราถือก่อนเปิดไว้เออ
เหมือนพิธีกรรมอะไรบางอย่าง
เอาโอ้
ยาเด้อปักพูดหนึ่งบอกก่อน
อันนี้เดี๋ยวติดแล้วนี่
เอาดอกไม้ ดอกไม้เออติดตัวอัน
เอา ติดทุกอันแล้วจ้าดอกไม้ค่ะ
ดีๆเออเอา ตั้งเอา เสียบทูบเสียบปะวาย
จังไหนบันนี้ เสียบเฉยๆเลยบอกต้องพูดอะไรไหม
เว้าตอนเอาซะ
พูดจังไหน
สาธุแม่ย่านางเออให้โซ่ให้หมานเด้อให้แม่นางคุ้มครอง
ซา
เออไปใส่มาใส่ให้โซ่ให้หมานให้แคล้วคลาดปลอดภัยพ้นภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงขอแม่ย่านางมาปกปักรักษารถคันนี้ ไปใส่มาใส่ให้มีแต่โศกแต่หมานมีคนรักคนเมตตา สาธุ มา เสียบเดี๋ยวเอาดอกไม้เสียบเด้อเอาเสียบเข้ามาถูกจ้าสาธุ เอาไม้เสียบนี่โอ้ยโศกหมานแล
ดอกไม้เสียบไหน เสียบมองไหน้บันนี้
ว โอ้ยจะมันงาม
หามองเสียบอะไรนี่เด้ยายมันก็เสียบได้อยู่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังโศกหมาน โศกให้หมานโอ้ยจะเป็นงามให
หามองเสียบเลย
้
นี่ยายอ้อยนี่มารู้นี่นี่เห็นไหมนี่มันมีเสียบนี่
เออโอ้ยจะเป็นโศกมันหมานเด้อดอกไม้พอดีตอนนี้ดอกไม้
น่ารักเอาไว้อย่างนั้นแหัละ
น่าร กเออเอาได้ปะนี่เอา
เสียบได้ละเอาไปเจ้าของเฮ็ดเออให้โศกให้หมานเด้อแม่ย่านางเอ้ยจะมันงามให้
มา นะ เอาเนี่ยอ่าน
โอ้ยงามงามเสียบไปฮอดบ้านเท่าไหร่เด้อ
เสียบให้ฮอตบานเลยติจ้ะ
โอ้ยจะ เออจะมันโศกมันหมานอ่ะอันนี้ถือไว้
ครับเอาน่ารัก
ถือไว้เอ้ยโศกหมานแล้วคือเจ้าของให้
ซื้อเลขตัวบัดนี้
ฝรั่งงงทีนี้ What is shit what are they doing
เอาบัดนี้อาน้ำมนต์เด้อ อ่ะตั้งใจอธิษฐานเอา น้ำมนต์หลวงพ่อเปลี่ยนเด้อนี่เด้อมาจากเชียงใหม่
คิดจังไดบัดนี้
นี่น้ำมนต์
น้ำมนต์
น้ำมนต์ทำยังไงทีนี้
น้ำมนต์หลวงพ่อเปลี่ยนพระอรหันต์เชียงใหม่ตอนนี้สาธุหลวงพ่อเอ้ยบารมีหลวงพ่อ
ต้องทำยังไงกับน้ำมนต์
ต้องทำ
คุณพระรัตนตรัย
พรมเหรอ
พรมรถ
พรมรถหรือพรมคน
คุณพระรัตนตรัยเด้อบารมีหลวงพ่อคุ้มครองไปใส่มาใส่ก็ให้
พรมรถ
ใครเด้อ
รับบทเป็นพระ
สีให้ โอ้ยโศกหมาแล้วโศกหมาจะเป็นโศกหมาแล้ว โศกโศกโศกแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อไปใส่มาใส่กระไดโศกให้หมาน
สาธุ
เหมือนหาวะติ
เสร็จแล้ว พิธีกรรมเสร็จแล้วนะคะไปพอแล้วไปกลับบ้าน
โศกหมานแล้วมีแต่สุขแต่หมาเมือง
ปิดคลิป
ปิดคลิป
บายเอามือมาปิดกล้อง
ดอกไม้ดู
รถคันนี้คือรถปี 2019 นะคะ วิ่งแค่ประมาณ 20,000 กว่ากิโลแค่นั้นเองนะจ๊ะ คันนี้ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ราคา 300,000 บาท ชินว่ามันโอเคเลยนะที่รถค่อนข้างใหม่แต่ได้ในราคารถเก่านะคะ แล้ว Suzuki Swift เนี่ยเขาก็มี reliable rate ที่ค่อนข้างสูง ก็คือมันไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกกวนใจอะไรอย่างนี้ ค่าซ่อมค่าบำรุงอะไหล่ก็ไม่แพง แล้วก็เป็นรถที่ค่อนข้าง hold value สูง ถ้าวันหนึ่งเราขาย เราก็ยังขายได้ราคาอยู่นะคะ ดูสิ ลูกก็มาดูด้วยความตื่นเต้นนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้นะจ๊ะ เราจะขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย หนูอยากนั่งรถใหม่เหรอลูก หนูอยากนั่งรถใหม่เหรอครับ บ๊ายบาย